เกมตบบัตรคำค่ะ จออะจะ อ่าต่อไปคำว่ากออะกะเออคนไหนได้ก่อนเอาไปเลยค่ะ
ฉันน้อยให้ฉัน
อ่าอย่าแย่งกันคนไหนหยิบก่อนค่ะ คำว่า ปออะปะโอเคคนไหนได้ก่อนหยิบไปเลยค่ะ
ฉันได้
ค่ะ อ่าคนไหนได้เยอะจะมีรางวัลนะคะสิบแผ่นนะคะสระอะนะคะคำว่า รออะระ
ฉันได้
โอเคเก่งมากค่ะ รออะระนะคะคนไหนได้ ตื่นเต้นมากเลยคำว่า สออะสะ อา ออะอะ
ปี